สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมานำเสนอรถคันนี้ค่ะ เป็นตัว Honda BRV 1.5 SV นะคะ สีขาวปี 2019 ราคา 469,000 บาทเท่านั้นเอง เป็นเครื่องเบนซินนะคะ คันนี้เลย มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตแข็งแรงนะคะ ทุกมิติเลยค่ะ คันนี้ด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียม และล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตขนาด 16 นิ้วนะคะ จะเห็นได้ว่าคันนี้สวยมากเลยค่ะ น้องขาวอวบของเรานั่นเอง เป็นรถอเนกประสงค์ SUV ค่ะคันนี้ คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลยตัว Honda BRV 1.5 SV สีขาวคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.5 ค่ะ 1.5 ลิตรเนาะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 117 แรงม้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ได้ก็คือรองรับระบบพลังงาน คือได้ทั้ง E20 และ E85 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าเนาะ ว่าภายในจะสวยขนาดไหน คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เบาะคนขับของเราก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตกแต่งภายในนะคะ ด้วยพวงมาลัยคอนโซลนะคะ ด้วยโทนสีดำนะคะ เป็นทรงสไตล์สปอร์ตค่ะลูกค้า คันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยเนาะ แล้วก็พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ปกติเลยค่ะ กระจกมองหลังก็สามารถตัดแสงได้ด้วย อุปกรณ์อื่นๆ ภายในก็คือครบครันเลย หัวเกียร์ก็คือหุ้มหนังด้วยค่ะลูกค้า เป็นเครื่องสี่สูบค่ะคันนี้ นี่นะคะภายในของเรา เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตค่ะ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงของเราก็รองรับได้ทั้งเบนซิน 9591 แก๊สโซฮอล์ E10 แก๊สโซฮอล์91 เบนซิน E20 เบนซิน E85 นะคะลูกค้า แล้วก็ระบบกระจายน้ำมันของเราก็คือหัวฉีด multi-point นะคะ นี่ค่ะภายในนะ เกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติ เดี๋ยวเราจะพาชมรถรอบคันกันนะคะ คันนี้นะคะติดตั้งด้วยล้อแม็ก 16 ขอบ 16 นะคะ ลูกค้า รถรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยของเราก็ครอบคลุมมากเลยค่ะ มีทั้งระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติและตัวถังนิรภัยมีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ระบบ สัญญาณการขโมยให้นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ กุญแจนิรภัยเราก็มีให้ แล้วคันนี้ก็คือล็อกประตูอัตโนมัติด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยค่ะ มีระบบกระจายแรงเบรก EBD ให้ด้วยค่ะ ระบบแล้วก็อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่นๆ ครบครันเลยค่ะ ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะก็มีให้นะคะ Honda Smart Key ค่ะ มีให้ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อกุ้งมาได้ค่ะ โชว์รูมของเราจะอยู่ติดอาจจะตั้งอยู่ที่ เสรีไทยนะคะ 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาดูภายในกันอีกรอบนะคะ ก็คือดีไซน์ภายในก็จะเรียบหรูนะคะ มีเอกลักษณ์ค่ะ โดดเด่นด้วยเบาะนะ คันนี้จะติดตั้งด้วยเบาะหนังนะคะ ห้องโดยสารก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ในทุกอิริยาบถของลูกค้าเลยเนาะ สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อการใช้งานได้หลากหลายนะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่า อยากบรรทุกของอะไรเงี้ยเราสามารถพับเบาะที่2และที่3ได้ให้เรียบได้เลยนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการจัดเก็บสิ่งของนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการจัดเก็บสิ่งของในการใช้งานนะคะ ลูกค้า เห็นไหมเอ่ย ยังไงก็ฝากเซลล์น้องใหม่ไว้ด้วยนะคะลูกค้า อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งค่ะลูกค้า แต่ว่า ยินดีให้บริการนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังอีก2จุดค่ะลูกค้า เราจะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยค่ะ กระจกนิรภัย คานเหล็กเสริมนิรภัยทุกอย่างมีให้หมดค่ะ ระบบช่วยการ ระบบเขาเรียกอะไรคะ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชันเราก็มีให้นะคะ กล้องมองหลังเราก็มีให้ค่ะลูกค้า เรามาย้ำกันอีกรอบนะ คันนี้เป็น Honda BRV 1.5 SV นะคะ สีขาวเครื่องเบนซินปี 2019 นะคะ คันนี้ราคาน้องน่ารักมากค่ะ 469,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนไม่สะดวกหรือว่าอยู่ตามต่างจังหวัด ไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นหรือรับรถ เรามีบริการจัดส่งรถถึงบ้าน เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน บริการถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลย ลูกค้า จะสะดวกสบายมากขึ้นค่ะลูกค้า รถสภาพนางฟ้า คันนี้นะคะ รอคุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ รอลูกค้ามารับน้องไปอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปจะต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ สนใจยังไงติดต่อกุ้งมาได้เลยค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ทักมาเถอะค่ะ เซลล์เหงามาก หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ยังแบบสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันจะออกรถได้ไหม ฉันทำอาชีพเนี้ย เกษตรกรออกรถได้ไหม กรีดยางพาราออกได้ไหม ก่อสร้างออกรถได้ไหม ลูกค้าทักมาถามก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมี ทีม Finance Marketing นะคะ ให้คำปรึกษาและ น้องกุ้งก็จะให้คำปรึกษาเช่นเดียวกันค่ะ หาทางออกให้ลูกค้านะคะ เพียงแค่ลูกค้าสนใจรถชอบรถ ขอให้ทักมาก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องจะให้คำปรึกษาเองค่ะเนาะ เดี๋ยวจะปรึกษา Marketing ให้ว่าลูกค้า เป็นแบบนี้อาชีพนี้คือออกรถได้ไหมต้องใช้เอกสารอะไรคือลูกค้าทักมาก่อนเนาะ inbox มาหากุ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะบอกเบอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ 0997536851 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะลูกค้า ยังไงวันนี้น้องกุ้งก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Honda BR-V 1.5 SV ค่ะ ลูกค้าคันนี้ราคา 469,000 บาทผ่อนประมาณเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ายังไงคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะ